นี่ของ แก๊ส แก๊สที่ไอ้ เพราะมันเป็นไม้ดิบหลายเนี่ย แก๊สมันก็สิหลาย เตาขนาดนั้นไม่เว้นครับมันติดเบิ่งกลางแสงแดดมันจะเห็นเปลวไฟคักขนาดและแก๊สก็หลายครับเบิ่งมัน มันพุ่งมันรั่วออกตะพึด อันนี้ ย้ำว่า เตาผมมันรั่วมันก็เลยมีรอย รั่วที่เอาอั่นดินโอบมันก็ออกตะพึดเนาะครับ หลังจากเติม ใส่ตัวช่วยนะครับใส่ไอ้พัดลม ดูดอากาศเนาะมามามาเติมเบิ่งเบิ่ง กะใช้เวลาสองชั่วโมงอยู่ครับเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมงติดแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าสิเร็วขึ้นจากผมเคย ติดแบบธรรมชาติ เนาะคือธรรมชาติก็ใช้เวลาสามชั่วโมงผมใช้เนาะ แต่บ่รู้ว่าท่านอื่นที่เพิ่นติดครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็แล้วแต่ปัจจัยเนาะแล้วแต่เพิ่น คุมทิศทางลมทิศทางลมอิหยังได้ดีจั่งซี้มันก็อาจสิ สิเร็วขึ้นครับอันนี้ผมก็ เป่าสำเป็นสำปะแล้วก็เอ้ยเป่าไปทำ ฝนเอ้ยลมมื้อนี้ลมแรงคือลมแรงน่ะว่าจะได้ ช่วงเข้าหน้าดำนาพัดลมพัดแรง กะติด มันก็ยังคงเอาไฟ ไว้อยู่ข้างล่างเนี่ยถ้า ถ้าอันนี้ก็สิได้ยินเสียงเนาะเสียงเนี่ย แก๊สมัน ฟูมัน หมุนออกมามันติดไฟแล้วมันก็ขึ้นไปนะเสียงดังวูนี่เดี๋ยวจากข้างเทิงเนี่ย ควันก็จะ กะ สำหรับผมยังยังตัวช่วยนี่ก็ยังใช้เวลา เอ่อสองชั่วโมงอยู่เนาะก็บ่รู้ว่าพัดลมรุ่นนี้มันกิน ไฟไปเท่าใดก็สิ บ่น่าสิหลายห้าหกสิบตังค์แปดสิบตังค์ไป บาท เจ็ดสิบไปชั่วโมงละเจ็ดสิบตังค์เดี๋ยวนี้ ก็น่าสิประมาณนี้ ก็เป็นการคาดเดาเนาะผมก็บ่รู้ว่ามันสิกินเท่าใดก็ เอ่อ ก็ประมาณเพิ่มค่าใช้จ่ายไปประมาณบาทหนึ่งเออบาท บาทสองบาทก็ว่ากันไป ก็ได้ เวลาเรากลับมาอีกชั่วโมงหนึ่งเพราะปกติผมติดที่ประมาณสามชั่วโมงพุ่นมันจั่งสิติด อันนี้ก็ใช้ ไม้บักม่วงซ้ำบักม่วง ใส่บักม่วงใส่ เปียก เนาะใหม่ใหม่ไม้บักม่วงใหม่เลยตัดออกใหม่ใหม่ครับตัดออกจากต้นใหม่ใหม่ ลงมาก็ ใส่ครึ่งหนึ่งพู้นละแล้วก็มีไม้ ไม้แก่ไม้ แดงแหน่ เป็นท่อนก็ท่อนใหญ่เด้ผมใส่มีแต่ท่อนใหญ่ๆรุ่น ใหญ่กว่าขาโตหนึ่ง นี่ก็ขาโต๊ะ เขาใส่ก็มีไม้น้อยแกมแหน่จั่งซั้นล่ะ ก็ยังใช้เวลาสองชั่วโมงอยู่ครับก็บ่เบิ่งว่า แต่มันก็อาจสิเร็วขึ้นเราได้เวลาไปเฮ็ดแนวอื่นอันนี้ปกติผมจุดนี่ผมก็สิมานั่งเฝ้าจุดเพราะว่ามันต้องคุมอุณหภูมิเนาะ สำหรับคนว่างนี่แหละ แต่ว่าก็ ถือว่าได้แล้ว เออได้เพิ่มนะเราได้เวลามาไปเฮ็ดอย่างอื่น นั่งเฝ้าใช้อันนี้ก็พอดีมันบ่ได้ใช้ประโยชน์เนาะอาหารที่มีพอได้มีเราก็มาเฮ็ดจั่งซี้นะ แต่ว่าพอไฟติดแล้วผมก็บ่ใส่อีกแล้วแต่ ตอนช่วงใส่อยู่ ช่วงเป่าอยู่ผมก็สลับถอดพอลมแรงหลายมันก็คล้ายๆว่า มันมันร่วงจั่งซี้นะเทิงๆไฟมันบ่ติดมันสิบ่เผาใน ในห้องท่อควันท่อไฟ ก็เลย เปิดแหน่ปิดแหน่เปิดแหน่ปิดแหน่นั่งเฝ้าอยู่นี่เนาะ บัดนี้ก็ใช้เวลาสองชั่วโมงแล้วครับติดเห็นบ่แก๊สมันสิพุ่งออก มีรูฟิวส์ รู้สึกว่าผมบ่ได้เอาอั่น ไอ้เตาที่สี่นี่ผมบ่ได้เอาขี้ดินโอบทางในเนาะมันอาจจะเกิดรูแตกรูหยังมานะ มันก็เลย เป็นควันขึ้นมาเต็มเลย รูแตกทางล่าง เพราะจะให้ดีเนี่ยข้างล่างเพราะว่า จั่งเตาของผมเนาะเว้าเว้าเรื่องเตาของผมเนาะคันผู้อื่นมีมีคือกันนะคันบ่แม่นถังใหม่นะ ของผมมันเป็นถังฉีดยาขาดมันก็เลยทางล่างมันสิมีรูบัดนี้เอาขี้ตมโอบข้างล่างเนี่ย เวลายามถูกไฟถูกหยังไปมันอาจสิแห้งนะถ้าช่วงเตาช่วงเผาอยู่ช่วงนั้นได้มันก็ต้องโอบอยู่เรื่อยอันนั้นก็แกะออกแล้วก็โอบใหม่พอโอบมันสิหนาไปเรื่อยๆเนาะ คันบ่โอบนี่น้อย เนี่ยเออคลิปนี้ก็ ไอ้ อี พี นี้ก็รู้เลยว่ามันเป็นหยังมันนี่มันอาจจะแตกมันควันมันออกมาทั่วมัน ธรรมดาควันพวกนี้มันสิอัด ลงเข้าไปในห่อทุห่อรูควันอยู่ทางในเนาะแล้วมันก็ม้วนไปติดกับไฟแล้วมันก็สิพุ่งขึ้นมาเท่านั้นครับมันก็สิ ไล่ควันสมชื่อมันเลยอันนี้มันบ่ไล่ควันปานใดมีรบกวนออกแตกมาข้างนอก แต่ดาคัน คันให้ดีมีทุนมีความใกล้แหน่ก็เอ้ยมีอั่น แหล่งที่สิเอาอั่นอันนี้ก็คือ ซื้อเอาถังใหม่หั้นล่ะ ถังใหม่เดี๋ยวนี้ก็ห้าหกร้อยนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ของผมนี่มันก็ใช้อันเก่าเนาะมันบ่ได้ใช้เงิน ครับทุนแรงไปแต่ว่าเราก็ พยายามมาปิดรูปิดหยังมันหั้นล่ะ มันก็สิได้จั่งซั้นแต่เว้า คำว่าห้าหกร้อยนี่ลางเที่ยคันอยู่บ้านนอกมันบ่มีก็คือบ่มีเด้อครับ อันนี้สำหรับเว้าสำหรับผู้บ่เพิ่นบ่มีทางไปเนาะ แล้วก็เก็บของที่มันคือจั่งผมจั่งซี้ล่ะว่าง่ายง่ายผมก็เอาผมสิมักใช้ของ ที่ ไร้ประโยชน์มาสร้างประโยชน์เนาะของอยู่ซื่อซื่อบ่มีประโยชน์แล้วผมก็จะมาสร้างประโยชน์ เก็บหา หยิบฉวยของที่ เก็บถิ้มไว้ซื่อซื่อจั่งซี้นะเอามาใช้ประโยชน์ครับ อ้าวอันนี้ก็คลิปนี้ก็ให้เบิ่งว่าการ การอัด ไอ้หาตัวซอยของผมเนี่ยมันใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงคือเก่าแต่ปกติคันผมจุดปกติเลย จุดก้นเตาเลยมันสิใช้สามชั่วโมง ถึงสี่ชั่วโมงพู้นล่ะ อันนี้สำหรับไม้ จุดเที่ยแรกมัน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 บ่อยากไหม้ดีมันไหม้ดีนะมันก็สิกลายเป็นไม้หมาดไม้อั่น นี่ล่ะไม้ไม้หมาดแหน่บ่หมาดแหน่บักม่วงใหม่ใหม่ว่าซั่นไป ครับ ครับ วุฒิมีดีมาฝากก็ให้เบิ่ง คลิปนี้ก็ สำหรับงานผมเนาะเอาตัวซอยมันก็ได้ส่ำนี้จั่งซี้นะสองชั่วโมงครับ สวัสดีครับ นี่ของ แก๊ส แก๊สที่ไอ้ พอมันเป็นไม้ดิบหลายเนี่ย แก๊สมันก็สิหลาย เตาขนาดนั้นไม่เว้นครับมันติดเบิ่งกลางแสงแดดมันจะเห็นเปลวไฟคักขนาดและแก๊สก็หลายครับเบิ่งมัน มันพุ่งมันรั่วออกตะพึด อันนี้ย้ำว่า เตาผมมันรั่วมันก็เลยมีรอย รั่วที่เอาอั่นดินโอบมันก็ออกตะพึดเนาะครับ